ขอบคุณนะจ๊ะ แต่แม่ต้องดื่มน้ำเย็นน้ำแม่ต้องดื่มน้ำร้อนเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันร้อนมาก เอ้ยไม่ใช่มันหนาวมากป้าเออ
เขาให้กินตอนร้อนอ่ะ
เขาให้กินตอนร้อนรีบกินสิคะ
ต้องต้องรอแดดออกก่อน
อันนี้กำลังนี่เอ่อมื้อดินเนอร์กันตอนเย็นนะจ๊ะ ดินเนอร์ดินเนอร์กัน อันนี้คือออเดิร์ฟอะป๊า
อืม
ออเดิร์ฟ เดี๋ยวของหนักจะมาอีก อื
Man.
ม นี่คือออเดิร์ฟ ไอ้มีมีหนังให้ดูด้วย ให้ดูด้วยหนังจอยักษ์ เป็นไงคะป้าหิวแล้วคะป้าขา
So, um,
<laughs> หิวไหมคะลูก
what's the
เล็กน้อย
ลูกจ๋าหิวไหมคะลูก
Because I have no
แต่ขนมปังก็หอมนะ
and I hate calling publicity seekers. Anyway, Saturday night's the big beach party.
อืมเช็ดเลนหน่อยมันฝ้าเนี่ย
อืมโอ้ยเรามา
Well, I think it'd be cool if you went
หนูต้อง ดื่มน้ำอุ่นนะป้าเพราะหนูหนาว
see your noise.
หนาวมากเลยอ่ะ
อืม
Hi.
ขนมปังเขา ขนมปังเขาอร่อยนะ
อืม หนาวมาก
อืม
โอเคค่ะป้าขา
อืม
<laughs> โอเคค่ะป้าขามันหนาว
อืม
Saturday night with your host,
เดี๋ยวกินพิซซ่าไม่ได้นะลูก
Michael.
Can I stop?
เขาต้อง
Leonardo Guest, Josh Bryan, just ask
หนูก็ต้องอันนี้ค่ะ
อืม
Can I borrow a comb?
นี่ค่ะอย่างนี้ลูก
No. Yes, we do go to the Bayfront Beach party.
โอ้โหมา แป๊บเดียวหมดต้องกินร้อนๆเขาแนะนำให้กิน
อร่อย
ร้อนๆเขาบอก
That's this Saturday, right?
อืม
อร่อย
Oh, yeah, so I was thinking um, I could come by
โหหอม นะจ๊ะ
อืม
หอม
the garage
หอมขนมปัง
เนย
next week and we
หอมเนยอ่ะ
ก็หอมนะ
can play then. All right?
Oh, yeah. Yeah.
You okay?
Yeah, I'm fine.
Well, I have to go.
Have got to go.
Bye.
Bye.
อืมก็อืมของชอบนาบินแป๊บเดียวหมดแล้ว
อ่าใช่นาวิน นาวินเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
อืม
นาวินเขา ไม่รู้
Joseph Jordan?
หืม
นาวินเขาเป็น คน
No, Joseph was nice enough to take tonight off.
เขาเป็น คนอเมริกาหรือคน
I'm gonna take the school bus.
เหรอ
อิตาเลียน
หนูเกิดหนูเกิดที่ไหนอะลูก
แล้วทำไม เออนาวินสงสัยเกิดอิตาเลียนแน่เลยอิตาลี
No, it's okay. I'm just gonna wear my blue suit. Are you nervous about the
อืม
อ่ะ
beach party?
อ่ะเนาะ
อืมโอเค
No, actually, I'm kind of excited. I think we might.